你是哪国人？你是哪国人？你是哪国人？คุณเป็นคนประเทศไหน？我是马来西亚人。我是马来西亚人。我是马来西亚人。ฉันเป็นคนมาเลเซีย。你住在哪里？你住在哪里？你住在哪里？คุณอาศัยอยู่ที่ไหน？我住在曼谷。我住在曼谷。我住在曼谷。ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ。你在哪里出生？你在哪里出生？你在哪里出生？คุณเกิดที่ไหน？我出生在台湾。我出生在台湾。我出生在台湾。ฉันเกิดที่ไต้หวัน。你做什么工作？你做什么工作？你做什么工作？คุณทำงานอะไร？我是职员。我是职员。我是职员。ฉันเป็นพนักงานบริษัท。你有兄弟姐妹吗？你有兄弟姐妹吗？你有兄弟姐妹吗？คุณมีพี่น้องไหม？我有一个弟弟。我有一个弟弟。我有一个弟弟。ฉันมีน้องชายหนึ่งคน。
你会说汉语吗？你会说汉语吗？你会说汉语吗？คุณพูดภาษาจีนได้ไหม我会说一点汉语。我会说一点汉语。我会说一点汉语。ฉันพูดภาษาจีนได้นิดหน่อย你多大了？你多大了？你多大了？คุณอายุเท่าไหร่我36岁。我36岁。我36岁。ฉันอายุ36ปี你在哪里工作？你在哪里工作？你在哪里工作？คุณทำงานที่ไหน我在好的公司工作。我在好的公司工作。我在好的公司工作。ฉันทำงานที่บริษัทหาวเตอ你喜欢吃什么？你喜欢吃什么？你喜欢吃什么？คุณชอบกินอะไร我喜欢吃巧克力。我喜欢吃巧克力。我喜欢吃巧克力。ฉันชอบกินช็อกโกแลต你为什么喜欢泰国？你为什么喜欢泰国？你为什么喜欢泰国？ทำไมคุณถึงชอบประเทศไทย因为泰国水果很好吃。因为泰国水果很好吃。因为泰国水果很好吃。เพราะว่าผลไม้ไทยอร่อยมาก 你有泰国朋友吗？你有泰国朋友吗？你有泰国朋友吗？คุณมีเพื่อนคนไทยไหม我有三个泰国朋友。我有三个泰国朋友。我有三个泰国朋友。ฉันมีเพื่อนคนไทย3คน你喜欢什么颜色？你喜欢什么颜色？你喜欢什么颜色？คุณชอบสีอะไร我喜欢粉色。我喜欢粉色。我喜欢粉色。ฉันชอบสีชมพู你喜欢狗还是猫？你喜欢狗还是猫？你喜欢狗还是猫？คุณชอบสุนัขหรือแมว我喜欢狗。我喜欢狗。我喜欢狗。ฉันชอบสุนัข你有什么爱好？你有什么爱好？你有什么爱好？คุณมีงานอดิเรกอะไร我爱唱歌。我爱唱歌。我爱唱歌。ฉันชอบร้องเพลง你喝酒吗？你喝酒吗？你喝酒吗？คุณดื่มเหล้าหรือเปล่า我喜欢喝啤酒。我喜欢喝啤酒。我喜欢喝啤酒。ฉันชอบดื่มเบียร์ สำหรับคำศัพท์ HSK 1 นะคะ มีทั้งหมด 150 คำ ถือเป็นคำศัพท์เบื้องต้นค่ะ ที่ถ้าใครต้องการสอบ HSK จะต้องรู้จักกับคำศัพท์เหล่านี้ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นประโยคถามตอบ หรือประโยคชวนคุย ที่คำศัพท์ทั้งหมดได้มาจากคำศัพท์ใน HSK 1 ค่ะ จึงเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ เพราะว่าคำศัพท์ไม่ยากจนเกินไป และนอกจากจะได้เรียนรู้คำศัพท์หรือประโยคเบื้องต้นที่ใช้คุยในชีวิตประจำวันแล้วนะคะ ก็ยังมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการสอบ HSK ด้วยค่ะ你喜欢吃什么？你喜欢吃什么？你喜欢吃什么？คุณชอบกินอะไร คำว่าหนีหนีแปลว่าคุณหรือเธอ คำว่า喜欢喜欢แปลว่าชอบ คำว่าชื่อชื่อแปลว่ากิน และคำว่า什么什么แปลว่าอะไร我喜欢吃苹果。我喜欢吃苹果。我喜欢吃苹果。ฉันชอบกินแอปเปิ้ล คำว่า苹果苹果แปลว่าแอปเปิ้ล我喜欢吃中国菜。我喜欢吃中国菜。我喜欢吃中国菜。คำว่าจงกัวจงกัวแปลว่าประเทศจีน คำว่า菜菜ในประโยคนี้แปลว่าอาหารจงกัว菜จึงแปลว่าอาหารจีน你想喝什么？你想喝什么？你想喝什么？คุณอยากดื่มอะไร คำว่าเสียงเสียงแปลว่าคิด คิดถึง และในประโยคนี้แปลว่าอยาก คำว่า喝喝แปลว่าดื่ม我想喝茶。我想喝茶。我想喝茶。ฉันอยากดื่มชา我想喝水。我想喝水。我想喝水。ฉันอยากดื่มน้ำ 几点了？几点了？几点了？กี่โมงแล้ว คำว่าจีจีแปลว่ากี่ คำว่าเตียนเตียนแปลว่าจุด และในความหมายของเวลายังแปลว่าโมงได้ด้วยค่ะ ป้าเตียนละป้าเตียนละป้าเตียนละ8 โมงแล้ว他是谁？他是谁？他是谁？เขาคือใคร他是我的老师。他是我的老师。他是我的老师。เขาคือครูของฉัน他是我爸爸。他是我爸爸。他是我爸爸。เขาคือพ่อของฉัน จะสังเกตว่าในกรณีคนในครอบครัวนะคะ อาจจะละคำว่าเตไปได้ ถ้าเป็นกรณีอย่างอื่นเช่น我的老师แต่ถ้าเป็นพ่อแม่หรือน้อง อาจจะใช้เป็น我爸爸我妈妈我妹妹我弟弟。你住在哪儿？你住在哪儿？你住在哪儿？คุณอาศัยอยู่ที่ไหน คำว่าจู้ จู้ แปลว่าอาศัย คำว่าใจ ใจ แปลว่าอยู่ ที่ และคำว่า哪儿哪儿แปลว่าที่ไหน ในการออกเสียงคำว่า哪儿ตรงนี้ต้องกระดกลิ้นและม้วนลิ้นข้างในด้วยนะคะ我住在北京。我住在北京。我住在北京。ฉันอาศัยอยู่ที่ปักกิ่ง我住在那儿。我住在那儿。我住在那儿。ฉันอาศัยอยู่ที่นั่น คำว่า 那儿那儿แปลว่าที่นั่น 这是什么？这是什么？这是什么？นี่คืออะไร 这是杯子。这是杯子。这是杯子。นี่คือแก้ว คำว่า杯子杯子แปลว่าแก้วหรือภาชนะที่สำหรับใส่น้ำ这是电脑。这是电脑。这是电脑。นี่คือคอมพิวเตอร์ คำว่า电脑电脑แปลว่าคอมพิวเตอร์那是什么？那是什么？那是什么？นั่นคืออะไร那是出租车。那是出租车。那是出租车。นั่นคือรถแท็กซี่那是商店。那是商店。那是商店。นั่นคือร้านค้า这是谁的东西？这是谁的东西？这是谁的东西？นี่คือของของใคร คำว่า谁แปลว่าใคร谁的จึงแปลว่าของใคร และคำว่า东西东西แปลว่าของหรือสิ่งของ这是我的东西。这是我的东西。这是我的东西。นี่คือของของฉัน那是谁的狗？那是谁的狗？那是谁的狗？นั่นคือหมาของใคร คำว่า 狗狗แปลว่าหมาหรือสุนัข 那是我妈妈的狗。那是我妈妈的狗。那是我妈妈的狗。นั่นคือหมาของแม่ฉัน你妈妈怎么样？你妈妈怎么样？你妈妈怎么样？คุณแม่ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง我妈妈很好。我妈妈很好。我妈妈很好。แม่ของฉันสบายดี她好多了。她好多了。她好多了。เธอดีขึ้นมากแล้ว สำหรับประโยคการตอบแรกนะคะเหินข่าวเป็นการตอบโดยทั่วไปค่ะว่าสบายดี แต่ในประโยคนี้ข่าวตัวละดีขึ้นมากแล้ว ใช้ในกรณีที่ไม่สบาย ป่วย แล้วอาการดีขึ้นค่ะ